ที่จังหวัดศรีสะเกษเองก็มีการจัดกิจกรรมในการเดินแบบผ้าไทยเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติพร้อมกับมีการจัดลงนามถวายพระพรครับ ที่บริเวณลานโคปุระเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและเดินแบบผ้าไทยเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาภาคีเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีโดยก็มีองค์กรเครือข่ายธุรกิจภาคเอกชนผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนได้มีตัวแทนนะครับในการเข้าร่วมในการเดินแบบก่อนที่จะปิดท้ายด้วยนายแบบกิตติมศักดิ์นั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ใส่ชุดทำงานโทนสีฟ้าเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและตากน้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่องค์แม่หลวงของแผ่นดินทรงห่วงใยปวงประชาราษฎร์ในทุกภูมิภาคโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยพระองค์จึงทรงริเริ่มโครงการศิลปาชีพเพื่อยกระดับศิลปหัตถกรรมตลอดอาภานะครับต่างๆนะครับจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศในระดับสากลท่านทรงโปรดผ้าทอพื้นเมืองมาโดยตลอดและสนพระราชหฤทัยและเล็งเห็นคุณค่าความงามอันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอในพื้นถิ่นจึงได้มีพระราชดำริว่าควรจะส่งเสริมให้ราษฎรทอผ้าไหมมัดหมี่ไว้เป็นอาชีพเสริมเพื่อเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษเองก็มีการน้อมนำมาพัฒนาต่อยอดจนสามารถยกระดับผ้าแซวมาเป็นผ้าเบญจสีและสามารถซอยสร้างงานสร้างอาชีพพร้อมกระจายรายได้ลงสู่หมู่บ้านชุมชนเป็นอย่างดีครับ